ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวสตาร์ดิวทุกคนด้วยเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในรายการฟอลว่าผมเดี๋ยวดี๋ยวนี้จะมาเล่นเกมสตาร์ดิวกัน,นผมแต่พาร์ทเวลาที่เราได้ไปเอาเบ็ดตกปลาจากลูวิลลี่ใช่ไหมอ่านั่นแหละเราในพาร์ทนี้นะผมเราจะทําการไปลงข้ามหรือลงนันที่นนเองกันนะผมคือไปหาแร่ของเรานะผมโอเคมาแล้วนะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แหละผมวันศุกร์ที่ห้านะผม,ม ทางเราก็มีประมาณ842บ้บาทอะรนะผมวิวเจตหมายมาเจดหมายอะไรวะถึงผู้มีอุปการะทุกท่านทางเราโจทางทางเราโจจ้าหมาดได้แค่ปัญหาดินดินหลม่มอันเนื่องมาจากการขุดเจาะใกล้แหล่งน้ำบนภูเขาของ,ของทางบริษัทแล้วอย่างไรก็ตามทางบริษัทมีความประสงค์ที่จะแจ้งว่าแจ้งท่านว่าการกระทำของการกระทำ ของหาบริษัททางบริษัทยอยู่ภายใต้ตกฎหมายอัางอิงตามใบอนุญ,ญาตก่อสร้างเลขที่ L 6 1 0 9 1ฝ่ายพัฒนาโจจ้าโคมันเป็นโจจ้าโคเออใช่การติดตามดูแต่สภาพแวดล้อมโอเคไม่อ่านแล้วชื่อไม่อ่านไปก็แบบแหละดินพันตลอดเวลาเออเราจะพูดประโยคน้อยดีกว่านะ นีไงฟาร์มฟาร์มขอ,อตัวหมดเลยทุกคนรดน้ำก่อนเลยอันนี้ยังไม่โตเลยอันนี้เก็บเกียเก่ยวเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวจ้าทุกคนเก็บเกี้ยวครับผมเก็บเกี่ยวเลยครับเก็บเกี่ยวเลยครับผมอีทองไม่มีเลยดาวทองมีไหมดาวทองไม่มีอ่ะโอ้ยแย่จังเลยอันนี้ดีไงเคล็ดแล้วหนึ่งร้อยเหรียญน,นั่นเองครับผมอันนี้ก็คืออววะไรการสัตว์เลี้ยงหรอ วบินช่างไม้ท้องถิ่นอนาศัยอยู่ทางเหนือของเมืองเมื่อนําวัตถุดิบและเงินไปแลกเธอจะสร้างตึกปลูกสร้างใหม่ในฟาร์มของคุณคุณต้องมีคุณคุณต้องให้เธอมาสร้างเร้าหรือยุงอง้งฉางพืชเลี้ยงสัตว์โอเคได้เลยอันนี้การพัฒนาเก้าหน้าเมื่อคุณมีประสบการณ์มากขึ้นคุณจะค้ขนคว้าวิธีการสร้างใหม่ๆของคุณเพื่อเพิ่มกําไรและทําให้ชีวิตง่ายขึ้นเช่นหุ่นไลกาที่สาม,มารถไลก้าได้ที่จะมาฉบพืชผลของคุณได้ เพื่อมาศาสก,การการทำาวามหนึบหดับจะอสร้างหุ่นอีกาโอเคได้เลยครับผมอันนี้สาบายมากเรามีเท่าไหร่แล้ววะอันนี้เก็บไปขายได้ไหมวะเราแบ่งขายได้ไหมทุกคนแบ่งขายได้ไหมมันแบ่งขายไงวะทุกคนมันแบ่งขายไง,ไงอะ่ะทำทำไม่เป็นนะใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์ที่บอกได้ตรงตรงคอมเมนต์เลยผมตรงแถบคอมเมนมตมมน์ละเออนั่นแหละเออ จะพูดเยอะทำไมวะนงโอเคเดี๋ยวเราจะไปลงเหมือลงลงกันเจี้ยงกันนะผมวันนี้ดูจากปกคลิปก็รู้ว่าวันนี้จะมาทำอะไรกันนะผมคือทำปกคลิปนั่นเองนะผมวันนี้โอเคเก็บต้นมาดีกก่อนะตรงนี้เหมือนมันมีอีตะเอ็กนะเกมนี่มันมีอีอีตเอ็กด้วยนะเว้ยไอตรงนั้นเนี่ยตรงพุ่มยาเนนะี่ยตรงพุ่มยานนี่แหละเออถ้าคุณมาวันที่ 28หรือแม้่ก็29แหละของของทุกของทุกเดือนมันจะมีพวกหุ่นติดบ้านให้แบบของตกแต่งบ้านอ่ะเออเป็นพวกแบบหุ่นแอปเปิ้ลสีเขียวตัวตัวจใหญ่ๆนั่นแหละใครดูแล้วก็นั่นแหละคร,รลนะครับบอกคนที่เขาไม่รู้แล้วกันนะผมก็เล่นมานานแล้วในในคอมอ่ะไม่ถึงปีมั้งเออประมาณครึ่งปีอ่ะประมาณ56เดือนอ่ะพอเลยไปไกลแล้วแหละ ยังไงบ้าของโรบินนั่นเองทุกคนอ๋อเรามาเร็วไปอะ่ะมันยังมันเปิดเก้าโมงไงเรามาแล้วประมาณสองโมงสองโมงที่สิบนั่นเอง <S 2> <S 2> <ๆ>มาเร็วจัดๆอันนี้เป็นเอ,อ่อเป็นกระท่มของลุงนะเนี่ยังไงลุงเฮ้ยเราเอาให้ลุงดีหรอลุงแกเป็นไงวะเป็นคนเป็นคนจนดจัดไงย,ยังหากินเองไม่ได้เลย ลุงครับผมให้เป็นของขวัญที่ดีมากเลยขอ,ขอบคุณครับผมขอบคุณครับเช่นกันนะผมเอาเราไปลุงเหมือนกันดีกว่านองเนีบ้งเแล้วจ้าอันนี้เป็นอะไรว่าเหมือนเป็นมันเป็นอะไรว่าเรียกไม่ถูกอะจำไม่ได้อะมันต้องมันต้องเรียกว่าอย่างไงวะเฮ้ยคาซีนทุกคนคาซีนฉาคาซีนว่ะอืม เราเลยเ,เข้ามาแล้วผมแจ่กลางยังหล่อเลยเป็นมาริโอ้นี่เนี่ยแค่กำลังมองลงไปในเหมืองเก่าๆนี่เนี่ะมันถูกทิ้งร้างนะมาทศวรรษแล้วอ๋อครับแล้วแล้วเราจะบอกเพื่อไม่อยากรู้เลยแต่ยังไงก็เถอะข้างลาง่างนั่นยังมีรายดีๆอีกมากมายแต่แต่ขณะเดียวกันสถานีมืดตึ้งมีหนึ่งครบริวานหนึ่งอะไรวะไม่มีใครโอ้โห รบกวนมาเป็นเวลานานข้าเกรงว่าข้าังเน้นจะมีแร่ที่ไม่ใช่สิ่งเดียวที่จ,จะเจอนะสิมันจะเป็นพวกปลาหาม้ังคาวแล้วก็มอนสเตอร์ผีต่างๆนะเอานี้ไปสิเจ้าอาจต้องใช้มันเฮ้ยดาบทุกคนได้ดาบวะ่ะคุณได้รับอะไรวะเอาเธอกดป้อความออกแล้ววะ่ะยังไงก็เธอค่าชื่อมาล่อนถ้าเป็นเจ้าของ อยู่นัรปชนไทยที่ตั้งอยู่นอกถ้ำด้านขวานี้เองครับผมคือมาล่อนถ้าจะจับจาดูเจ้าไว้นะพิสูจน์ตัวเองสิแล้วข้าจะแล้วข้าอาจจะให้เจ้าได้ละได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกคิวเราก็ได้อุ้ยครัพผมขอบคุณครับดีเลยอย่างนี้อ่าแน่นอนเจตจ้าในเหมือนก็ไม่มีอะไรนะเว้ยเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะโคนเหรอเป็น มันต้ยผีวะนานี้งงเลยนานี้อ้าวเมื่อกี้ยังมีจออยู่เลยจอสติ๊กอีตเตอร์ของคุณแข็งไม่แข็งแรงพอที่จะทำลายมันที่ที่จะท,ทำลายสิ่งนี้ได้ครับผมไปถึงพันห้าของเหมืองได้เลยจ้าีกินทุกคนยินเต็มเลยโอ้ยนี่เราโชคดีจังวะคุดมาก็เจอ ถ้างลงไปแล้วขุดดีกว่าทุกคนต้องเก็บของเก็บโกลยของให้หมดอ่ะเท่าที่เองหาได้อ่ะมันจะมีแร่มันจะมีแร่คอปเปอร์ด้วยอเอามาทําเป็นง็ได้ทำเป็นที่ขุดคอปเปอร์ได้นะบอกเลยว,ว่าโคตรเท่ยังไงเราไปเราไปชั้นต่อกันดีกว่านะดีมืดจังวะยังไงแร่คอปเปอร์ทุกคนนี่ไงแร่คอปเปอร์นะมันจะเป็นแบบนี้เป็น เป็นจุดสีส้มๆนะเหมือนทองแดงนั่นแหละ c เป p e r ก็คือทองแดงแหละนะไงได้ามาสองอันแล้วสองชิ้นนั่นเองนะใช้สามอันเพื่อครับเป็นหนึ่งหนึ่งบา์หรือหนึ่งแท่งก็ได้นะทุกคนยังไงดาบของเราใส่ก,กระเป๋าก่อนนะโอเคดาบก็จะแบบฟันสบายทุกคนเพราะว่าดาบมานันทำมันจะทำให้เราแบบ ป้องกันตัวเองได้อะนั่นแหละยังไงทุกคนมาแรงเป็นมอนสเตอร์ที่อยู่ในถ้ำนี้เลยนะมันก็ไม่เชิงแบบโหดหรอกมันกัดกดมันกัดกบทุกคนเอ้ยเอ้ยนี่ไงมันมันจะดอดนี่ด้วยมันเป็นอะไรวะของที่หรือวะขอทิ้งของก่อนนะครับโอเคอันนี้เป็นอะไรวะอะไรวะแม่โทรปั๊ใช่ใช ได้โทรปาร์ตผมแต่มันเต็มแล้วอ่ะเก็บไมได้แล้วอ่ะมีชัเช่นจดนี่ไงไ่ด้โทรปาร์ตของเราเองับผมที่ผมที่ผมจำได้เพราะอะไรเพราะว่าตอนเล่นในคอมเนี่ยดอปเยอะมากแล้วแบบคือขายทิ้งไปแบบปาดเตยเลยอ่ะ้ยอันนี้สำคัญเอาไปให้เอาไปให้อดิเกลได้ทุกคนเนี่ยของที่สำคัญมากเลยนะจะบอกให้ แล้วเราจะขุดเจอหลุมไหมนะอันนีกัเนเพราะพุ๊บมาปั๊บเลยนะนี่ไงทัอนที่สี่แล้วจ้าทุกคนนี่ไงทุกคนดาบดาบดาบปับ้นก่อนนะไม้ไม่เอาไม่เอาของเต็มแล้วอันนี้อะไรก็ไม่รู้คืออะไรเอ่ยยังไงกอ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 งทุกคนป๋าเลยจ้าดิ่งกองกองเลยอะไรไม่มีอะไรตอนนี้นีน่เหมืองน,นี่มันยังไงคัพเปอร์ขุดดีกว่า เอ้ยสลามสลามสลามโจมตีโจมตีมันไม่แน่ไม่ไม่ตายซะตายเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเอ้ยตายตายไปตายว่ะอดไปแค่นี้เดียวเองอะสลามถ้ามันถ้าเราลงไปชั้นลึกขึ้นยิ่งลึกมันยิ่งลึกมันจะยิ่งโหดนะทำมันทันที่ประมาณเกือบเกือบร้อยหนึ่งอะคือในถ้ำเนี่ยมันมีประมาณ รอยี่สิบชั้นนะถ้าจะไม่ถ้าจะไม่ผิดนะรอยี่สิบชั้นแล้วชั้นประมาณที่เกือบร้อยอ่ะมันจะมีฝูงกันฝูงของไดโนเสาร์นยทุกคนเป็นฝูงของไดโนเสาร์ที่แบบคือมันมันพ่นไฟได้อ่ะมันเก่งกล้ากับเราอ่ะโอ๊ยเจ็บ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 ไม่มไหนไม่มไหนมันพ่นไฟได้ทุกคนมันจะพ่นไฟได้นะหน่อยแน่หน่อยแน่ตายตายเดี๋ยว ถอยก่อนทุกคนถอยก่อนถอยก่นอนนะโอ๊ยเจ็บเจ็บเจบเบกนึงออกลับบ้านก่อนแล้วกันนะยังไงคือฟต์ดีกว่าโอเคเราเราต้องกลับบ้านไป,ไปเก็บของก่อนอนะ่ะโอเคแต่ป้าไปเก็บของก่อนแล้วกันนะโอเคเราก็จะทาการกลับบ้านไปเก็บของให้หมดนะและ้วก็เอาของที่จาเป็นเท่านั้นแหละที่กลับมานะผม เดี๋ยวเราไปชั้นที่ห้ากันต่อเลยนะครับผมโอเคชั้นที่ห้าครับผมมาปาบป,าบปลาไอฆพวกมันเตอร์หน่อยครับผมเอาหายเราต้องขุดแร่ก่อนนะเก็บเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ใช้ในายามจำเป็น,นแบบกหินนะเนี่ยเออเพราะว่าบ้านเราก็มีหินน้อยไงมีไม่ถึงหนึ่ง้อยอันเลยหนึ่งอยชิ้นนั่นเองเอ้ยหนึ่งร้อยชิ้นเราก็เราก็จะทำการฟาร์มห,หินไก่อนแล้วกันนะ เก็บไว้ก่อนนะส่วนในพันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปการลงเหมืองค่อนข้างจะสุดๆเลยแหละลงเหมืองแบบจริงๆจังๆเลยนะเฮ้ยสลามอยากก่าเข้ามาใกล้หยุดหยุดก่อนสลามหยุดหยุดไม่เอาไม่เอาลูกรักเอ้าเอ้ากำลงเหมืองเทยเลยทุกคนโอเคโอเคโอเค ไอที่เป็นดินแบบเนี้ยมันเหมือนเป็นโคลนนะเราเราสามารถเอาจอบเนี่ยไปขุดได้นะมันจะดอกนี้มาด้วยแครอทเน่าอย่างไงี้แค่แครอทแค่แครอทเป็นแครอทข่ามมาแหละเป็นแครอทนั่นเองอะไรเนี่ยเราไม่เอานะอันเนี้ยเราไม่เอ,า,อานี่ไม่เอานะมันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยแต่แต่มันก็จําเป็นไหมก็จําเป็นเลยแต่ว่าของเรายังเพราะว่าเราเก็บของได้นิดเดียวเลย ของได้ประมาณประมาณติดสองช่องเลย,เลยเอ่ะเราไปซื้อเพิ่มอ่ะซื้อกระเป๋าเอามาเก็บของที่เราแบบต้องการให้มากกว่าน,นี้นั่นแหละอันนี้เป็นอ,อุ้ยสลามออกไปอย่ามายุ่งสลามไม่ไม่ไม่ออกไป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 ตม่ติดมือเลยติดมือเลยติดมือกลางเลยตนเะน,นี้ออกไปอย่ามายุ่ง อะไรไหมตายปะเฮ้ยเรามีอาหารอยู่านี่ว่าอาหารไงอาหารของเรากินเลยทุกคนมันจะเพิ่มเอนเตอร์จีแล้วก็เพิ่มเ p พีของเราได้ทุกคนยังไงเพิ่มเลือดทิ่เป็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่มพลังงานยี่สิบห้าหน่วยนะผมปลาลเราไปกันต่อดีกก่อนนะนี่เป็นอะไรวะหินเออเราจิ้งนี่กอ่อนเอหลอดไม่เกี่ยวลนะเป็นแร่ควอสนั่นเองผม แค่ขวาดก็ทําอะไรก็ทําอะไรได้หรอเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้วกันนะจำไม่ได้ไม่ค่อยด้เล่นเลยซึ่งจะมาเล่นเราเรี๋ยว,ยว,ยวพอมีเวลาว่างก็จะเปิดนิกิดูว่ามันจะว่าของว่าของไนกิ้เนี่ยมันสามารถทําอะไรได้บ้างก็จะมาสื่อให้กับทุกคนดูว่ามันมีความสามารถยังไงบ้างก็จะได้พูดถูกไนงะ เรวผู้พิจารณาก็อาจจะด่าผมก็ได้นะเออนิชลาม,มันต้องมาตามเราตลอดอเลยวะตายอย่ามายุ่งในไม้อย่าออกออกไปทุกคนมันโกรธแล้วเว้ยมันโกรธแล้วมันโกรธแล้วมันโกรธแล้วนี่แน่ตายป้าโอ้โหโดนนิชลามเรียบร้อยเลยงานนี้ เฮ้ยเราเพิ่งเห็นว่ามุมขวาล่างของเราเอนเนอร์จี้มันจะหมดแล้วอะ่ะอกินนี้กันนะกินแพชิปแล้วกันกินอีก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 อร่อยดีเนียกินต่อกินต่อกินต่อพลังงานเ,เราจะเยอะขึ้นเราต้องเหลือเราต้องเหลือเอาไว้ด้วยนะเหลือเอาไว้กินแบบตอนนี้ไง ตอนเกือบปาอะไรเงี้ยเออสู้กับมอนเตอร์ตลาอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่ากินว็ห้ากินนะกินก็อยใหญ่เนี่ยเราก็สามารถใช้สามารถใช้ระเบิดเพื่อทำลายได้นะแต่ว่าเรายังไม่มีแต่ว่าเรายังไม่ได้พัฒนาในการคราฟเลยก็ครับระเบิดไม่ได้นะ,ะต้องแกะลงเหมืองเอาพัฒนาในการในการลงเหมืองของเราแล้วก็คราฟเลย ูุติแล้วขอบคุณมีไงเอ้ยคุ้นท็อปเปอร์ใช่ไหมค็อปเปอร์ตรงนั้นเราจ้าก่อนแล้วกันค็อปเปอร์อืมอือเร็วเร็วๆอึดไอุดก่อนทุกคนดาบรอตีเข้าทีต่ออีกเฮ้มันคืออะไรทุกคนอันเนะี้ยมันคืออะไรอ่ะแน่คอแล้วกันนะเฮ้ยมันคืออะไรทุกคนดาบหรอเอาแล้วจะเก็บยังไงนะ่ะกลัวแล้ว เยี่ยมไปเลยขุดไม่ได้เก็บไม่ได้ด้วยนะประเด็นโอ้โหกามเลยงานนี้โอเคเราไปล,ลงนี้ลงทันที่แปดประจันนะทันที่แปดก็เฮ้ยตอนนี้ไมปป่ระลาเที่ยงคืนเลยทุกคนเราต้องรีบกลับก่อนประมาณตีสองนะโอเคงั้นเราขึ้นกลับกลับไปบ้านก่อนแล้วกันนะรอให้เรามีพัฒนาการถึงรถไฟก่อนแล้วกันนะ ราจะได้โยกย้ายสบายไม่ต้องแบบเดินทางไกลแบบนี้เนี่มันลําบากนะแล้วทุกคนคิดว่าผมไปถึงบ้านก่อนทีสอหรือเปล่ากดไลคแล้วก็คอมเมนต์นะผมขายตรงจะจัดโอเคมืดตื้อตอนนี้มืดตืบเลยนะคือพวกพวกต้นไม้ต้นหญ้าเนี่ยเป็นสีเป็นสีน้ำนงเงินเหมือนกันเนี้ยมันมืดไงส่วนพื้นก็เป็นแบบ สีส้มๆน้ำตาลแดงๆอะ่ะเออเฮ้ยที่หนึ่งทุกคนที่หนึ่งแล้วนอนก่นนอนละกันเดี๋ยวนอนขอขอเก็บของก่อนได้ไหมขอเก็บของก่นอนได้ไหมครับตัวหนึ่งนะโอเคหินท่านแร่โอเปอร์อันนี้ไม่เกี่ยวสีชมพูเอาครับเอาจีนนี่จะวางของกันแล้วันะแล้วก็นอนนะผมโอเคจะแต่พวกนี้ช้าคของ ยัไงเราได้แล้วครับเป็นอาเรวลนั่นเองเป็นการทำฟาร์มนะเป็นเรเวลหนึ่งของการทำฟาร์มนั่นเองผมความชันานบกหนึง่งอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกอนี่ด้วยไงการลงเหมืองของเราด้วยเป็นเรเวลหนึ่งแล้วยังไงนิวคารติิงลีชิเชอร์รี่บอมเป็นระเบิดสีสม้สมๆแ,แดงๆอ,อันใหญ่นะแล้ว ้ยอะไรทุกคนสดีเหรอโอ้ว่างอนุสวรั์ครับผมดีครับคุณเชนหินจข่าวว่าเธอทำามห,หินเปิดทางเพื่อเข้าไปหาแร่เหรอนั่นเก่งดีนะครับผมผมก็ไม่ได้เก่งเลยครับถ้าเธอต้องการประโยชน์จากแร่ที่หามาได้ที่สุดเธอมีแร่เธอเธอต้องมีเตาหลอมเฟอรอแน้นก่อนครับผมแลพึ่ง พิมพ์เขียวมาอีกชุดหนึ่งอ่ะนีฉันให้เธอเก็บไว้อุยข้าพณพุณครับเลนเนอร์แฮทูครับอ่ะคนนั้นอุ้ยเป็นการแบบเป็นการครับตอเภาเลาหานะาลอมสามารถทําใ้้เธอหลอมพวกแท่งโลหะได้แท่งโลหะแท่งโลหะได้แท่งโลหะโอเคสามารถเอาไปใช้ในการสร้างสิ่งของสิ่งูกสร้างและพัฒนาอ,อุปกรณ์ได้นะข้าอมพอุณครับ อนที่หลอมคอปเปอร์บาร์ได้แล้วเธอสามารถเอามันมาให้ฉันใช้อัปเกรดอุปกรณ์เธอได้นั่นมันจะช่วยให้เธอทํางานได้ง่ายมากขึ้นเลยเชียวล่ะหุยครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่รับผมเอาล่ะฉันต้องกลับบ้านแล้วโชคดีบ๊ายบายครับผมบ่ายเช่นกันครับมีไงบันทึกใหม่เอาคอรับเฟื่อนแนนได้แล้วหมายเอ่ยมีไงเฟืนน่อนแนนแล้วก็เชอรี่บอมคือผมบอกว่ามันเป็นระเบิดชิ้นใหญ่ใช่ไหม แต่นี่เป็นระเบิดเชอรี่ไงเป็นเชอรี่เชอรี่มันจะเป็นลูกเล็กๆใช่ไหมก็ปานนี้เลยแหละยังไงบรแนซน์ทองเราคอปเปอร์20อันแล้วก็ัททาโหินหิน25อันอันนี้เราเราต้องการค้าวเลยเนะี่ยขูดขุดได้กาเนะี่ยเพราะว่าเดี๋ยวตกอีกาามันจะมาจิกข้าเรากินไงเออ ฉันเห็นคุณกําลังสารวจจูเหมืองคุณเป็นคนที่มีจิตวิญญาณแห่งนะ้แห่งการพะชนไทยฉันสามารถบอกได้เลยถ้าคุณสามารถกาจัดสลามติดตัวได้แล้วก็คุณจะคุณจะได้มาเป็นตัวหนึ่งของทีนักพชนไทัยของฉันดูแลตัวได้หล่ะมารอนอุ้ยอ่อมีหินหินกระดาษเต็มจำนวน,นมากถ้าเธอมีมากเกินไปแล้วก็จะ หรืออาจจะอยากให้ฉันสร้างบ่อเก็บน้ําให้เธอก็ได้นะบ่อเก็บน้าเนี่ยสามารถวางให้ทุกที่บนฟาร์มของเธอเลยละ่ละได้ทําประโยชน์ด้วยละ่ะเติมน้ําให้ระบัวระน้ําของเธอได้ไงเมื่อเมื่อเธอพร้อมแล้วแค่แวะเวียนมาที่ร้านของถามด้วยหินจำนวนกี่เ้านก้อนังนันอีกหนึ่งพันบาทแค่นั้นเองโรบินมันมันจะให้มันจะสื่อเราว่าเราจะสร้างบ่อเก็บน้ําได้ใช่ไหมโอเค ้วลองก็ไม่ต้องแบบเดินไปตรงนี้ตรงบ่อน,น้ำตรงบ้านเรอย่างนี้เราเก็บได้เลยไม่เก่งอยู่วะลดน้ำจะไม้เลยละกันโอเคโอเคในพันนี้ก็มีเพียงข้อน,นี้แล้วทุกคนนะเราก็ได้พิมพ์เขียวทำเฟอร์เน้นมาได้แล้วอคอเปอร์มาค่อนข้างจะไม่ค่อยเยอะมากแต่ก็พอมีมูลค่าในตอนต้นเกมของคนที่เพิ่งเริ่มเล่นได้นะผมหรือมือใหม่นั่นเองับผม แล้วก็ได้ด่ามาด้วยนะจากลุงมาลอนนั่นเองที่อยู่ตรงร้านตรงข้ามร้านข้างๆกับถ้ำตรงขวามือของเราเองนะผมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยผมแต่ถ้าจะมีคลิปใหม่ก็จะมาบอกกันหผมในเพจของเรานะสามารถกดติดตามเพจของเราของเราตรงลิงก์ข้างล่างเลยับผมแล้วก็ไปกดกระดิ่งนะผมเพื่อเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ในเพจของเราแล้วก็ ของช่องเลาด้ยนะผมโอเคตอนวันนี้ก็ไม่เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ